สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องความคิดดี วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนสงสัยกันมานานว่า มัทฉะกับชาเขียวเหมือนกันหรือต่างกันยังไง
คำถามนี้น่าสนใจค่ะ เพราะแม้จะมาจากต้นชาเหมือนกัน แต่จริง ๆ แล้วมัทฉะกับชาเขียวมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ ทั้งวิธีปลูก วิธีทำ และคุณค่าทางอาหาร
ใช่เลยครับ อย่างมัทฉะเนี่ยเขาจะปลูกต้นชาใต้ร่มเงาประมาณ 20-30 วันก่อนเก็บเกี่ยว เพื่อกระตุ้นการผลิตคลอโรฟิลล์ในใบชา ทำให้ใบมีสีเขียวเข้ม รสชาติจะกลมกล่อมและไม่ฝาด ส่วนชาเขียวทั่วไปจะปลูกกลางแจ้ง รสจะออกขมเล็กน้อย
แล้วพอเก็บใบมาปุ๊บ กระบวนการก็ไม่เหมือนกันค่ะ มัทฉะจะเอาใบชาไปนึ่ง แล้วบดเป็นผงละเอียดมากๆ ด้วยหินโม่แบบญี่ปุ่นดั้งเดิม เราจึงดื่มเข้าไปทั้งใบเลยค่ะ ส่วนชาเขียวทั่วไปจะเอาใบไปคั่ว หรืออบให้แห้ง แล้วนำมาชงกับน้ำร้อน ดื่มเฉพาะน้ำชาเท่านั้น
ความต่างตรงนี้แหละที่ทำให้มัทฉะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะกว่าชาเขียวหลายเท่าตัว โดยเฉพาะ ECG และ L-theanine ที่ช่วยเรื่องสมาธิ ความสงบ ลดความเครียด และยังช่วยเร่งการเผาผลาญด้วยครับ
ใช่ค่ะ มัทฉะจะมีคาเฟอีนสูงกว่าชาเขียวเล็กน้อย เพราะเรากินทั้งใบ แต่ไม่ถึงกับกระตุ้นใจสั่นแบบกาแฟ เพราะมีสาร L-theanine ที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมคาเฟอีนช้าลง ทำให้ตื่นตัวแบบนุ่มนวล
ส่วนชาเขียวทั่วไปก็ยังมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการเครื่องดื่มเบาๆ รสชาติละมุน ไม่เข้มเกินไป ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดัน หรือเบาหวานได้เช่นกัน
และต้องระวังด้วยค่ะ ว่ามัทฉะคุณภาพดีจะมีสีเขียวสด ไม่หม่น ไม่เหลือง เพราะนั่นแปลว่าใช้ใบชาคุณภาพสูง ผ่านกระบวนการเก็บและบดที่ดี ถ้าเจอราคาถูกมาก สีหม่น อาจมีการผสมสารอื่น ๆ ได้ค่ะ
สรุปง่ายๆนะครับ มัทฉะคือชาเขียวที่เข้มข้นกว่า ทั้งในรสชาติและคุณค่า เพราะเรากินทั้งใบ ส่วนชาเขียวทั่วไป เบากว่า ดื่มง่าย สดชื่น แล้วแต่ความชอบและวัตถุประสงค์ของแต่ละคนเลยครับ
ใครเคยลองทั้งสองแบบแล้วชอบแบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีสูตรมัทฉะอร่อยๆ ก็บอกกันได้นะคะ จะได้เอาไปลองชงกันดู
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องความคิดดี ช่องที่อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพครับ